บทความนี้วิเคราะห์ถึงเหตุผลที่จีนเลือกที่จะไม่แสดงออกอย่างเปิดเผย ในการเผชิญหน้าระหว่างไทยและกัมพูชาตามแนวชายแดน แม้ว่ากัมพูชาจะเป็นพันธมิตรที่สำคัญของจีนก็ตาม จีนกับกัมพูชา พันธมิตรที่แนบแน่น ในช่วงแรกของการวิเคราะห์ เราจะมาดูกันว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับกัมพูชามีความแนบแน่นเพียงใด จีนเป็นผู้สนับสนุนหลักของกัมพูชาในหลากหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ การทหารและการเมือง การลงทุนของจีนในกัมพูชามีมูลค่ามหาศาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโครงการ Belt and Road Initiative ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อเชื่อมโยงเส้นทางการค้าและโครงสร้างพื้นฐานทั่วโลก กัมพูชาถือเป็นประเทศสำคัญในเส้นทาง BRI ของจีน โดยที่ตั้งทางยุทธศาสตร์ที่สามารถเชื่อมโยงจีนเข้ากับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และมหาสมุทรอินเดียได้ นอกจากนี้การที่จีนเข้าไปปรับปรุงฐานทัพเรือเลียมของกัมพูชา ยังเป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงความใกล้ชิดทางทหารระหว่างสองประเทศ ฐานทัพเรือแห่งนี้มีบทบาทสำคัญทางยุทธศาสตร์ในทะเลจีนใต้ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อผลประโยชน์ของจีน ทั้งในด้านการค้า การเดินเรือ และความมั่นคง การที่จีนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาฐานทัพแห่งนี้ ยิ่งตอกย้ำถึงความสัมพันธ์ที่แนบแฟ้น และการพึ่งพาอาศัยระหว่างจีนและกัมพูชา อย่างไรก็ตาม แม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับกัมพูชาจะแนบแน่นเพียงใด แต่จีนก็ไม่สามารถเลือกข้างกัมพูชาได้อย่างเปิดเผย ในการเผชิญหน้าระหว่างไทยกับกัมพูชา ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เราจะไปหาคำตอบในส่วนต่อไป ไทย หุ้นส่วนที่จีนขาดไม่ได้ แม้จีนจะมีความสัมพันธ์อันดีกับกัมพูชา แต่ประเทศไทยก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อผลประโยชน์ของจีน และเป็นหุ้นส่วนที่จีนขาดไม่ได้ มูลค่าการค้าไทยจีนสูงกว่ามูลค่าการค้าไทยกัมพูชาหลายเท่าตัว ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสำคัญทางเศรษฐกิจของประเทศไทยต่อจีน การค้าขายระหว่างสองประเทศมีปริมาณมหาศาล ทั้งในด้านส่งออกและนำเข้า ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของทั้งสองฝ่าย นอกจากนี้ โครงการคมนาคมเชื่อมโยงระหว่างไทยกับจีน ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญ โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมลาว ซึ่งจะต่อยอดไปถึงประเทศไทยในอนาคต จะช่วยให้การขนส่งสินค้าและการเดินทางระหว่างจีน ไทย และประเทศในภูมิภาค สะดวกสบายยิ่งขึ้น ซึ่งจะส่งผลดีต่อการค้าและการลงทุนของจีนในภูมิภาคนี้อย่างมหาศาล นักลงทุนจีนจำนวนมากได้เข้ามาลงทุนในไทย และไทยยังเป็นตลาดส่งออกสำคัญของจีน การลงทุนของจีนในไทยมีหลากหลายภาคส่วน ตั้งแต่อุตสาหกรรมการผลิตไปจนถึงภาคบริการ การที่นักลงทุนจีนเข้ามาลงทุนในไทยจำนวนมาก ยิ่งตอกย้ำถึงความสำคัญของไทย ในฐานะศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและการลงทุนของจีนในภูมิภาค ที่สำคัญไปกว่านั้นคือ ความสัมพันธ์ทางทหารที่พิเศษระหว่างไทยกับจีน ไทยเป็นประเทศเดียวในอาเซียนที่จีนยอมขายอาวุธระดับยุทธศาสตร์ให้แบบเปิดเผย เช่น การจัดซื้อเรือดำน้ำจากจีน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงระดับความไว้วางใจ และความร่วมมือทางการทหารที่ลึกซึ้ง นอกจากนี้การฝึกร่วมทางการทหาร Blue Strike ระหว่างกองทัพเรือไทย และกองทัพเรือปลดปล่อยประชาชนจีน หรือ PLA Navy ก็เป็นอีกหนึ่งข้อพิสูจน์ถึงความสัมพันธ์ที่แนบแน่นในด้านความมั่นคง ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ การที่จีนจะเลือกข้างกัมพูชาอย่างเปิดเผยในการเผชิญหน้ากับไทย จึงไม่ใช่ทางเลือกที่ง่ายดายนัก เนื่องจากอาจส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อผลประโยชน์ของจีนในประเทศไทย หากจีนเข้าข้างกัมพูชา ไทยจะตอบโต้อย่างไร หากจีนตัดสินใจเข้าข้างกัมพูชาอย่างชัดเจนในการเผชิญหน้าระหว่างสองประเทศ ไทยก็มีแนวทางในการตอบโต้ที่อาจสร้างความเสียหายให้กับผลประโยชน์ของจีนอย่างมหาศาล ประการแรก ไทยอาจหันไปกระชับความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกา หรืออินเดียมากขึ้น ซึ่งเป็นมหาอำนาจที่มีอิทธิพลในภูมิภาค และเป็นคู่แข่งทางยุทธศาสตร์ของจีน การที่ไทยหันไปร่วมมือกับประเทศเหล่านี้มากขึ้น อาจทำให้จีนสูญเสียอิทธิพลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งทางยุทธศาสตร์ ประการที่ 2 ไทยอาจยกระดับความสัมพันธ์กับเวียดนาม ซึ่งเป็นอีกหนึ่งประเทศในอาเซียนที่มีข้อพิพาทกับจีนในทะเลจีนใต้ การที่ไทยและเวียดนามร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด อาจสร้างแนวร่วมที่แข็งแกร่งในการถ่วงดุลอำนาจของจีนในภูมิภาค และเป็นแรงกดดันต่อจีนในประเด็นทะเลจีนใต้ และประการสุดท้าย ไทยเพียงแค่ชะลอโครงการเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจต่างๆ กับจีน ก็สามารถสร้างความเสียหายให้กับจีนได้อย่างมหาศาล โครงการโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ที่จีนเข้ามาลงทุนในไทย เช่น โครงการรถไฟความเร็วสูง หากถูกชะลอหรือยกเลิก ก็จะทำให้จีนต้องเสียเงินลงทุนจำนวนมาก และยังส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือของโครงการ Belt and Road Initiative อีกด้วย ดังนั้นจีนจึงต้องพิจารณาอย่างรอบคอบถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น หากตัดสินใจเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างชัดเจน บทสรุป การเป็นกลางแบบเงียบๆ คือการคุมเกมของจีน จากเหตุผลทั้งหมดที่กล่าวมา เราจะเห็นได้ว่าการที่จีนเลือกที่จะเป็นกลางแบบเงียบๆ ในสถานการณ์การเผชิญหน้าระหว่างไทยกับกัมพูชา จึงเป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดที่สุดสำหรับจีน จีนเลือกที่จะพูดน้อย ไม่ประณาม และไม่หนุนใครอย่างเปิดเผย ในขณะที่ยังคงรักษาความสัมพันธ์อันดีกับทั้งสองประเทศไว้ ซึ่งเป็นสิ่งที่จีนทำมาโดยตลอด การเป็นกลางเช่นนี้ทำให้จีนสามารถคุมเกมอยู่เบื้องหลังได้ โดยไม่สร้างศัตรู หรือทำลายผลประโยชน์ของตนเองกับประเทศใดประเทศหนึ่ง ในโลกของการเมืองระหว่างประเทศ การไม่พูดอะไรเลย บางครั้งอาจเป็นคำพูดที่ชัดเจนที่สุด จีนเลือกที่จะรักษาดุลอำนาจระหว่างมิตรแท้ คือกัมพูชา กับผลประโยชน์มหาศาล คือไทย และนั่นคือเหตุผลว่าทำไม จีนจึงไม่กล้าเลือกข้างระหว่างไทยกับกัมพูชาอย่างเปิดเผยนั่นเองครับ